สุดเส้นทางของถนนสายนี้ลองนึกภาพถึงเมื่อ 40 ปีที่แล้ว การเข้าถึงชุมชนแห่งนี้คือการเดินทางด้วยเท้าเท่านั้น ณ จุดสิ้นสุดของเส้นทางนี้มีเรื่องราวให้ระลึกถึงบันทึกแห่งความดีและวิถีชีวิตที่ยังคงสืบสานความดีเมื่อครั้งก่อน บ้านแม่สาน ชุมชนที่เป็นหนึ่งหน้าบันทึกของการมาเยือนของพระมหากษัตริย์ผู้มีเมตตากับการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน รอยแห่งพระมหากรุณาธิคุณ กาแฟแห่งพระราชาที่ซ่อนตัวในป่าที่อุดมสมบูรณ์ของชุมชนที่ร่วมกันรักษาและดูแลเป็นเสมือนการระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นและเป็นแหล่งทรัพยากรของชุมชน แม่สาโกนแหล่งน้ำสำคัญที่หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชุมชน โดยการเกษตรอาชีพหลักของชุมชนแม่สาน ชาวกะเหรี่ยงปกาเกยอใช้ในการหล่อเลี้ยงชีวิต รอยแห่งประเพณีการเกษตรยังคงสืบปฏิบัติรูปแบบและวิธีการมาจนถึงปัจจุบัน เส้นสายแห่งวิถีของการทอ ร่องรอยแห่งความประณีต การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ ท่วงทำนองของชุมชน ร่องรอยของเอกลักษณ์ที่สืบทอดกันมานาน พักผ่อนจากความเมื่อยล้า รับรู้วิถีชีวิตของชุมชนผ่านการคลุกคลีกับชาวบ้าน เส้นทางของการย้อนรอยคุณค่าของชุมชน ถูกซ่อนไว้ใจกลางป่าอุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัย ภาพสะท้อนของวิถีชีวิตที่ยังชัดเจนในใจของชุมชน รอให้ทุกคนได้มาสัมผัสรอยแห่งวิถี ใจจะเดิน รอยใจกับความทรงจำของชุมชนบ้านแม่สาน